สวัสดีครับฟรีครับรับสู่ช่องขอจะได้ฟรีครับ นะก็ อี พี นี้ก็ จะมาจัดการไอ้แป้งดาวพระศุกร์ นะครับ ไอ้บักแป้งนะครับ ไอ้หน้ากระหลอยหมอยเนี่ยให้สิ ออกมานั่งพูดนะครับว่า ว่าป้านะครับว่าลุงนะครับ อิจฉา นะฮะ เรื่องราวต่างๆนานาคือลุงป้าอิจฉา นะครับอิจฉาช่องช่องใหญ่ อิจฉาคนนู้นอิจฉาคนนี้พูดไปเรื่อยโดยที่ เอาความสะใจเอาความมันที่ไม่ได้เป็นความจริงเลย คนที่มาอิจฉาจริงคือมึงนะไอ้หน้ากระลอยหมอย นะครับ ไอ้หน้ากระลอยหมอยคือมึงนี่กระมวลสันดานของมึงคือเป็นคนที่ขี้อิจฉาอยู่แล้ว นะครับ ชีวิตของมึงไม่มีฟาร์ม ไม่ได้มีฟาร์ม คือ ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรดีเลยใช่ป่ะนะชีวิตของไอ้ไอ้หน้ากระหลอยหมอยเนี่ยนะครับชีวิตมันเป็นคนที่ ที่อิจฉานะครับแล้วก็เป็นคนที่ จะว่าไงอ่ะ คือ คือ ทุกทุกตารางนิ้วนะครับที่ลุงป้าออกมาพูดเนี่ยมันก็จะจับไปเป็นประเด็น นะ คือคนอย่างมึงเนี่ยนะกระลอยหมอย ทำไม่ได้เหมือนลุงป้าค่อยมาพูดนะครับ ทำไม่ได้เหมือนลุงป้าค่อยมาพูด มันใช่ทำไม่ได้เหมือนลุงป้าแล้วออกมานั่งพูดออกมานั่งเห่า ออกมานั่งหอน นะครับมีดีอะไรบ้างมึง มึงยกตัวอย่างมาสักอย่างนี้ว่ามึงมีดีอะไรบ้าง ไอ้หน้ากระลอยหมอย มึงมีอะไรสักอย่างที่ดีดีดีบ้าง ยกตัวอย่างเอามาให้กูได้ดูสักครั้งสิ มีไหม ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จมีไหม ไม่มีนะผมดูแล้วไม่มีเลยที่มันทำอะไรที่มันจะประสบความสำเร็จไม่มีเลยสิ ผมดูแล้วไม่มีเลย นะครับ คนอย่างมันไม่เคย ไม่เคยทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเลย นะครับ คือทุกอย่างที่ผมเคยออกมานั่งแฉมันเนี่ย ไอ้หน้ากระหล่อยหมอยเนี่ยไอ้สี่ คืออย่างนี้ มีอะไรบ้างที่มันทำแล้วประสบความสำเร็จ ตอนนี้หันมาเลี้ยงหมูเดี๋ยวหมูก็ตายอีกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ จัดหมูอีกเดี๋ยวก็แชะหมูอีก คือมึงคือ กูถามว่า มึงได้ครึ่งได้เสียเศษเสี้ยวของของของลุงของป้าหรือเปล่า ฮะหน้ากระลอยหมอย ไม่มี ไม่ได้ครึ่งเศษเสี้ยวเลย นะครับไม่ได้ครึ่งเศษเสี้ยวสักนิดเลย นะครับแต่เสือกออกมานั่งพูด เหมือนตัวเองนี่มีความรู้ เหมือนตัวเองนี่ คือ มึงนั่งเทียนเหรอ นะหรือมึงลงทำส่อง มั่วทุกเรื่องเลย นะครับ มั่วทุกเรื่องเลยมีมีอะไรบ้างที่มึงมึงพูดแล้วมันมีอะไรจริงบ้าง ไม่มีอะไรจริงเลยนะไอ้หน้าก็ลอยหมอย คือผมไม่อยากจะด่าเลยไอ้นี่มันไม่มีค่าอะไรสำหรับผมเลย นะครับ เห็นหน้าตามันก็ขยะแขยงแล้ว คนดีๆที่ไหนเขาจะมาอิจฉาพี่ตัวเอง ไอ้มีสองตัวนี่นะครับที่ผมเห็นอยู่เนี่ย ทั้งอีดำแจ๊ะทั้งไอ้หน้ากระหล่อยหมอยนี่แหละที่ อิจฉาพอๆกัน สองตัวนี้พอๆกัน นะ พอๆกันเลย นะ เอาไหมอ่ะ ครับเนี่ย นะพอๆกัน นะนิสัยพอๆกันครับพี่น้อง ขโมยสันดานนิสัยพอๆกันนะครับ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเอ่อ ป้าต้องมาเหมือนเป็นเหมือนเหมือนเป็นกรรมของป้านะ นะ เหมือนเป็นกรรมของป้านะที่มาเจอคนพวกเนี้ยนะครับโอ้โหผม เห็นป้าแล้วผมยิ่งสงสารป้ามากขึ้นนะครับผมสงสารป้ามากขึ้นนะ ที่ป้าต้องมาเจออะไรเนี่ยศึกในครอบครัวไม่ว่า ต้องมาเจอศึกด้านนอกต้องมาเจอศึกด้านในอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ผมก็ปวดหัว นะครับสิท่าน ผมก็ นะครับผมยิ่งสงสารนะครับ สงสารลุงพลป้าแตนมากๆเลยนะครับที่มาเจอ มาเจอเรื่องอะไรพวกนี้ นะครับ ผมยิ่งสงสารนะ เข้าใจว่าโอเคนะ มันเจอศึกหลายด้านมันก็เหนื่อยนะครับไม่ใช่ไม่เหนื่อยแล้วก็มันต้องมาเจอ ไอ้สองตัวซึ่งไอ้เป็นน้องทรพี ทั้งสองตัวเนี่ยนะครับ มัน มันไม่ไหวนะพี่สงสาร คือคุณก็ต่างคนต่างอยู่ไปดิครับต้องมานั่งทำคลิปแซะไปแซะกันมาอะไรคือไอ้ไอ้แป้งไอ้แป้งไอ้แป้งดาวพระศุกร์เนี่ย นะ คือเราก็รู้อยู่แล้วแหละ ว่ามันทำคอนเทนต์เรื่องนี้มันก็ต้องเกาะกระแส ลุงป้าไปอยู่เรื่อย นะครับ แต่ อ่าดำแจ๊ะนี่นะครับนะดำแจ๊ะเนี่ยนะ เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันชอบแซะตอนเนี้ยคือสองคือสองตัวมันเนี่ยนะครับรวมหัวกันเนี่ยคือ นิสัยมันคล้ายๆกันมันรวมหัวกันมันจะจะ เล่นจะด่าจะว่าเอาเอาเพื่อความสะใจเอาคอนเทนต์เอายอดวิว นะครับลืมคิดไปว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เหรอตอนที่พวกมึงสองตัวลำบากเนี่ย ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เหรอที่ ช่วยเหลือพวกมึงกันเนี่ย ช่วยเลี้ยงพวกมึงช่วยดูแลพวกมึงพวกมึงไม่มีตังกันไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้เหรอ ที่ไปหามาให้ยืม ที่หามาให้ ไม่ใช่เหรอ ถามหน่อย ดำแจ๊ะมีแผลนะครับทั้งไอ้ดำแจ๊ะทั้งไอ้แป้งเลยนะครับไอ้แป้งไอ้หน้ากระลอยหมอยเนี่ย สิ่งที่ผมพูดเป็นเรื่องจากดาวพระศุกร์นะครับเป็นนิทานขึ้นมานะครับดำแจ๊ะก็เป็นนิทานเป็นชื่อตัวละครที่มาจากดาวพระศุกร์ นะครับป้าแตนก็เป็นชื่อจากตัวละครที่มาจากดาวพระศุกร์นะ แล้วก็ไอ้บักแป้ง ก็มาจากดาวพระศุกร์เป็นตัวละครดูว่าฝากบันเทิงนะครับ มันทำให้เราได้รู้อะไรมากมายเลยถึงครอบครัวครอบครัวเนี้ย นะครับ ต้องจะแทะเล็มเกาะกินเลือดเกาะกินเนื้อป้าไปไปตลอด นะเกาะกินเลือดเกาะกินเนื้อป้าไปโดยตลอด นะครับ ขนาด มีเรื่องมีราวกันก็ยังจะมานั่งด่า เกาะคอนเทนต์ไปอยู่นั่น นะครับ ผมขอประนามนะครับ ไอ้สองตัวนี่นะครับผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะสองตัวไหนไม่รู้นะ ไอ้สองตัวนี้นะครับขอประนามนะครับ ขอให้มึงทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับ เที่ยวที่มาแช่งพี่ตัวเองเนี่ยนะครับ ขอให้มันสองตัวที่ทำมาหากินไม่ขึ้นนะครับสองตัวไหนผมไม่รู้นะไม่ได้เอ่ยชื่อใครจะรับก็รับไป ผมแค่พูดนิทาน นะครับ ไอ้หน้ากระหล่อยหมอนี้ไม่มีส้นตีนอะไรดีเลยออกมาว่าลุงป้าอิจฉา นะครับ ส่วนดำแจ๊ะ โอ้แต่ตัวแต่ตัวเมียดีบ้างนะ มีอะไรดีบ้างไม่มีอะไรดีเลย นะครับไม่มีอะไรดีเลยแต่ตัวแต่ตัว เจริญนะพวกมึงอะนะ คลิปนี้ก็ฝากถึงไอ้บักแป้งหน้ากระลอยหมอยนะครับ ทั้งสองตัวมึงนั่นแหละ นะครับ